200 สมัย เพราะฉะนั้นรอเจอกับไรอันได้เลย หรือถ้าใครอยากฟังเพลงเพราะๆจากนิวลี่นิวก็มาเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะฮะอยากจะตามมาให้กำลังใจเดินทางมาได้เลย ในช่วงเวลาประมาณ
ค่ะ
19 นาฬิกาเป็นต้นไป คุณได้เจอกับพวกเขาครับ
แต่ถ้าอยากฟังเสียงเพราะๆจากอิงกี้และโตนนะคะ รอก่อนนะคะ
คุณอย่าพูดไปนะ ผมเป็นนักร้องนะ ผมเป็นบอยแบนด์นะ
อุ๊ย สักหน่อยไหมสักท่อนได้ไหม
แต่ว่าผมใช้ auto-tune นะครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวนี้เขาร้องต้องร้องเพลงฮิตเพลงนี้
โอเค เพลงอะไร
อูอีอา
อายาอีอา
ใช่
อู
อูอี
อูอีอาโอ้ยโอ้พอแล้วดีกว่า หลายๆคนเริ่มทานข้าวแล้วแบบรู้สึกว่าจริงๆอ่ะโซนเนี้ยที่มาเลือกอ่ะเพราะว่ามันเงียบ
ทุกคนอาจจะงง
แต่พอมีเสียงพวกเราสองคนแล้วจะพี่อย่าเพิ่งไปครับผมพี่นั่งทานข้าวก่อน
ใช่กลับมาก่อนกลับมาก่อน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพี่วันนี้ครับถ้าพี่ทานเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะฮะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปครับจากบีจายสตูดิโอจังหวัดจันทบุรีเขาบอกว่าเนี่ยครับปีนี้เป็นปีมังกรมังกรทองอย่าลืมครับผมมาได้เลยนะครับร้อยข้อมือลูกปัดมงคลสีประจำวันเกิด รวมถึง 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับเราจะทำผ้าสามป่าโดยวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านธรรมชาติล่างจังหวัดตราดนั่นเองครับ
ค่ะ จะเป็นป่าอะไรก็ต้องเดี๋ยวไปดูกันเองนะคะสำหรับคนที่ไปทำเวิร์กช็อปนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมแจก
ครับ
voucher นะคะ เฉพาะคนที่อยู่ในงานเท่านั้น แล้วก็แบบช้อปปิ้งในงานของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย list ที่อิงได้มาจากผู้จัดงานเนี่ยคือวันนี้ของเราคือตั้งใจจะแจกประมาณแบบเยอะมากนะคะ
คือจุกๆมาก
มีทั้ง voucher ห้องพักนะคะ หลากหลายที่ในพื้นที่ภาคตะวันออกของเรา ก็จะมีทั้งที่ที่เป็นแบบริมทะเลก็มีนะคะ
ครับ
บางจังหวัดเนี่ยก็เป็นแบบสนามกอล์ฟ
ครับ
ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบแนว adventure แบบเข้าป่าอย่างเงี้ยก็มี
เราจะมีแจกด้วยกันเนี่ยนะครับ2รอบเนาะหลักๆนะในส่วนของ
ค่ะ
Lucky Draw เพราะฉะนั้นทุกๆคนครับใครที่ช็อปของซื้อของอะไรเก็บไว้เก็บใบเสร็จหรือเก็บอะไรได้เก็บไว้หน่อยแล้วกันยืนยันตัวตนพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บไหนใครช็อปเสร็จเรียบร้อยครบตามจำนวนที่เราบอกเอามาเลยครับแล้วเราก็จะคุเลงคุเลงคุเลงแล้วก็หยิบขึ้นมาผ่านการ
ค่ะ
random แล้วคุณจะได้ผู้โชคดีไปอยู่กับเราตลอดทั้งวันแล้วกันนะครับยังมีกิจกรรมดีๆอีกเยอะแยะมากมายรอคุณอยู่ครับ
ค่ะ ใช่แล้วซึ่งรางวัลเราจะแจกเฉพาะคนที่อยู่ในงานเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ แล้วก็มาใช้เวลาอยู่กับเรา มาดูเราสองคนเล่นมุก3 บาท 5 บาท
3 บาท 5 บาทอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนแล้วกันนะครับนอกจากนั้นแล้วโชว์เมื่อกี้เห็นเขา
นะคะ